ได้
ช่วงเขาได้ผัวเขาว่าเขาให้เขาว่าเขาบ่อยากได้ลูกข้อยแฮ่งทุกข์แฮ่งยากบัด
เออ
ปะผัวมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดเลี้ยงลูกผู้เดียวแม่นอีหลี
เออ
น้ำตายิยิอยู่เลี้ยงลูกผู้เดียว
เออ ตอนเอาผัวนะให้บ่อยากได้ลูก
เลย
เฮ็ดได้คือให้มันมีซะ
เอ้า
<laughs> เขาอยากได้บ่
เขาอยากได้
แนวของเจ้าก็ไปคิดนั่นเลย เอาพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมาก็ นี่แหละเนาะมีแนวให้ท่วงอีกแล้วพี่น้องเฮือนสาวจ้อยเพิ่นนี่จักมักเขือมักแข้ง ดอกดาวลมดอกดาวเรืองเนาะเต็มอยู่ จำเราสิกินแล้วพี่น้องเอ้ยบาดมันใหญ่มะเขือแล้วนี่ก็ได้เนาะ ผักอีหุ่มก็มี มักยุ่มก็มี ปาโตสมว่าคนนิยมชมชอบดีแล้วอันนี้ เปิดเผยความลับสาวจ้อยเนาะ
เอามาปลูกซอยบ่
อันไหน
เอาแล้ว
ต้มยุ่มนี่
แม่น
ว้าย มากินอยู่แต่ขี้ข้านปลูก บ่บอนเบิดซะเนาะ ทักทายสบายดีพบเจอกันอีกเทื่อนึงเนาะ โอ้ยสบายดี
สบายดี
เจอได้หรือไม่บ่
โอ้ยได้โอ้ยได้มายายมาถ่ายตอนสบอกแล้วไม่
เอาอีกได้มีดนะ
ใช่
ร่มได้เฮ้ย ปอกหน่อไม้ เป็นได้เสียจ้อยแกงบ่
อ๋อต้มใส่ตู้ไว้
ต้มเสียตู้อีกแล้ว
เลย
โอ้ยนอกจากต้มนี่มีเมนูอื่นอยู่บ่เนาะ
แต่นึ่งให้แล้วบ่ต้มก็นึ่ง
มืออาชีพเด้นี่
ปอกหน่อไม้บ่
แม่น แต่ว่ามันมืออาชีพหาได้มืออาชีพกินก็มืออาชีพปอก
แค่นี้
เพราะอยู่บ้านก็
หาให้หาบ่เป็น มีแต่ว่าบ่จักดอนมัน
เคยหาอยู่ เคยหาอยู่เฉยไปกับหมู่ไปคนเดียวบ่ไป
ปัญหาหน่อไม้ก็นอกจากกอมเถียงแม่นเบิดเท่านั้น โอ้ยบ่อนไป
เนาะอยู่บ้านเพิ่นเนาะมาอยู่จากก่อนไปเนาะเจ้าอยู่บ้านตัวเองใคร
ข้อยอยู่บ้านเพิ่นแฮ่งมักไป
เออ
โอ้จะมีหมู
เฮ็ดปวกอยู่บ่ได้ข้อยรู้
เอออยู่บ้านเพิ่นน่ะ
เลย
ยังจักติ
เฮ็ดปวกเฮ็ดดิน
แม่งวิธีปอกหน่อไม้บ่น่ะ
คันว่า หั่นได้แซ่บมันข้อยบ่รู้ข้อยบ่เคยเข้า
อืม
คัน
เป็น
เฮ็ดปวกน่ะบ่ได้มีหมด
บ่ได้มีข่อยจักโลดติ
เลย บ่หากินนี่รู้
โอ้ข้อยกับ ข้อยไปหามาเด้อปลูกปีว่าข้อยไปได้ตลอดได้ <laughs> ไปคนเดียวได้ไป
วิธีปอกหน่อไม้ของแต่ละคนนี่ก็บ่คือกันเนาะบัดแถวจ้อยผัดยิกนี่เฮงนี่เพิ่นเฮาบ่ยิกที่บ่ได้บ่
มันอันนั้น
หางยากบ่
หักบ่ได้
เออฮะ
เล็บก็เหียนอยู่
หลายคนก็หลายเป็นหลายคนก็หลายเฮ็ดเนาะ ข่อยบ่จักข่อยคันไปหาหน่อไม้คันว่าปอกมาในเด้อข่อยเอาผ้าตัดตึ้มตึ้มตึ้มแล้ว คันมือผ้าแม่นข่อยเอามาเบิดยาวเลย
อืม
ได้บ่ได้เอาซำนั้น
เฮ็ดจั่งซี้
เออ
คันว่าเฮ็ดนี่มันก็หักบ่ได้
ไปย่านแต่มันบาดมือข่อย
เด้เศร้าละ
ฮ่า เว้ากี้นี้มีแล้วนะข่อยเว้าอยู่
บ่เศร้าแล้ว
<laughs> อันตรายเลยพี่น้องเนาะผู้นั้นก็ผู้ถือมีดโต้หวนอยู่ ป่าหน่อไม้มีป่ายานางมี บ่ได้อึดบ้านแถวจอยนี่
อุดมสมบูรณ์
ยกเว้นแต่ว่า บ่อนนี่เนาะบ่อคำ ยังจะมีบ่อคำพี่น้องเอ้ย บ่อนยานางก็นี่แหละหลังบ้านแถวจ้อยแหละเนาะช่วงแรกบ่เวียดเคยดึงเคยหูดเอาอยู่ แต่ปีนี้มันเป็นอยู่บ่ยังอยู่บ่มันเชื่อมตายว่าเราเจ้าเคยดึง ระหว่างหน่อไม้ไร่กับหน่อไม้อันนี้ตัวไหนแซ่บกว่ากัน
สำคัญ
สำคัญ
ทำกันบ่ แต่ว่าอยู่ดงคนเขาเจ้าบ่ได้อยากหาได้หน่อไม้นี่
ว่าคนบ่ค่อยมักซื้อ
ข่อยหันมักหาหน่อไม้นี่มันบ่คันขาย
แม่นอยู่
แต่ว่าคนบ่นิยมซื้อได้
เพิ่นว่าหาขายต้องหน่อไม้ไร่เนาะเพิ่นว่าหามาแกงกินธรรมดาสามารถหน่อไม้นี่ก็ได้เนาะ
อะไร
คนถือผ้าคาท้องกินได้ติหน่อไม้ตัวนี้
ได้มั้ย
เนาะ
บอกว่าคนอยู่กรรม
คนอยู่กรรมนะ
แม่นกินได้ กินได้ไหมบ่ควรบ่
แม่นเลย
ข่อยบ่ได้คลำไปละ
เช็ดข่อยบาน
น้ำบ่อาบไปซับ
โอ้ คลำบ่คลำบ่ได้ชะจอย เห็นว่าเพิ่นลงเฟซนั่นนี่บ้านนานกเขียน กินปลาคอนำกำตาย
ได้ลูก สี่มื้อ
อ๋อ
กินปลาคอพิษกรรม ตายครับ
อ๋อยามเฮาอยู่กำก็ มันมีหวานอยู่เด้หวานไผ่
เมื่อเพิ่นผัดไปโรงหมอได้ชะจอย
มันเว้าแล้วก็ขึ้นกับเลือดของแต่ละคน
เพิ่นไปโรงหมอได้เพิ่นกินแบบสองครั้ง
ก็ถ้าแต่ละคนว่าสิรับได้บ่หยังบ่
เพิ่นไปโรงหมอเพิ่นบ่ได้กินยาแก้ได้
หลายคนก็หลายเป็นคือว่าอ่อนแหละผู้บางคนบัดกินปลานี่ได้ผู้บางคนกินปลานี่บ่ได้อยู่กรรมอยู่ไผ บัดที่จริงมันกินได้เบิดทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าถ้าเจ้านี่สิรับได้บ่ เห็นว่าอยู่ไทยเพิ่นบ่ได้ว่าคลำได้เห็นเพิ่นกิน
เพิ่นบ่ได้คลำ เขาเจ้ากินยาแล้วก็แล้วเขาเจ้าบ่ได้อยู่กรรมคือ
อยู่ แม่น คือบ้านเฮานี่ มันต้องได้กินได้ ต้องได้คลำ
ข่อยบ่ได้คลำมีลูกสองคนก็บ่ได้คลำได้หมด
คลำ อ้าว บ่เป็นหยังบ่ กินได้เบิดทุกอย่าง
เขามีของดี
เอาแล้วปานกันแน่นะเฮ้ยบางเทื่อได้ลูกอีกคนนึงเพราะใช่เมียกินได้ง่ายนี่
บ่นะ แม่เฒ่าแม่ย่าหาให้มา
เป็นหวานบ่หรือแบบใดนะ
เป็นหวานหวานไผ่
หวานไผ่ ต้มกินหวานไผ่กินได้ทุกอย่าง
กินได้ทุกอย่าง
เบิ่ง
ไว้อยู่กำลูกกกกะยาหามาให้
ตอน
อยู่ซีไส้ในคอเพิ่นเอามาให้
สีใช้พอหาให้
เนาะ
ผู้ต่อไปไผหาให้หาเจ้าของ
หาเอง เขาก็บ่มีพอละสองคน
<laughs> พอแล้วพอแล้วพอเอาก็ยาก
สองคนนี่ก็เหลือเฟือแหละ
พอแล้ว เอาหลายๆคนก็ บ่ไหวเด้อ ถ้าบ่แม่นว่าเว้าซั่นเว้าซี่เด้อ บัดผู้เขาอยากได้ลูกนี่ก็บ่ได้มีเด้
บ่มี
บ่ค่อยอยากเกิดนะเห็นบ่คนรวยเพิ่น
ขนาด ป้าซีไส้ก็เฮ็ดทุกอย่าง ไปบะไปแกะไปบนสุมาปิบ่ได้
ก็บ่มีเนาะ
เลย
ເພາະວ່າການມີລູກນີ້ ເໝືອນວ່າເຈົ້າຢາກໄດ້ຍາມໃດເລີຍຊິໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ດັ່ງໃຈເຈົ້າໄດ້.
แบบบัดเฮาบัดอย่าสิมาเกิดเด้อบัดแห้งมัก
แม่นอีหลี
อ้าวก็ต้องเว้าไปสิเอออย่ามาเกิดนำข้อยได้ข้อยบ่ได้อยากได้จะได้
เด้อ
ทุกข์แห้งยาก
ตามที่สังเกตคนเว้าขอโทษนะพี่น้องเนาะ ผู้ตกทุกข์ได้ยากนี่ เด็กน้อยก็มักเกิดนำ คนก็มักมาเกิดนำ แต่ว่าผู้ร่ำผู้รวยอีหลอ
ข้อยจนไห้
ยากได้
ช่วงข้อยได้ผัว ข้อยว่าข้อยไห้ ข้อยว่า ข้อยบ่อยากได้ลูก ข้อยแฮ่งทุกข์แฮ่งยาก บัดปะผัวมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด เลี้ยงลูกผู้เดียว แม่นอีหลี น้ำตายีๆ อยู่เลี้ยงลูกผู้เดียว
ตอนเอาผัวนะ ไห้บ่อยากได้ลูก
โดย
เฮ็ดได้คือให้มันมีซะ
เอ้า
<laughs> เขาอยากได้บ่
เขาอยากได้
แนวของเจ้าก็ไปคิดแนวนั้นเฮ้ย ຢ້ານໄດ້ລ້ຽງລູກຜູ້ດຽວ บัดปะผัวก็ได้ปะแหละ ต้องว่าอยู่ เลี้ยงลูกช่วยกัน เจ้าบ่เลี้ยงลูก ข้อยตัดของเจ้าถิ่มเลย <laughs> คือเว้าแล้ว คู่กรรมคู่เวรไผมันเนาะ เอ้า เพิ่นปั้นมาได้ เฮาก็แนวนั้นแหละพี่น้องเอ้ย ว่าบ่เชื่อก็เชื่อได้เรื่องนี้ เพิ่นให้อยู่นำกันยามใดเพิ่นกำหนดไว้พอแฮงแหละ อยู่คนละที่บ่แดนยังได้มาพบมาพ้อกัน คือเจ้าแน่นี่ ผู้เก่าเจ้าตะกี้ก็จักอยู่ที่ใดเสีย เจ้าคนดงยางปุ๊ อยู่ไสเกาะเจ้าน่ะ
ไปฮอดใต้
อยู่ใต้อยู่หยังผู้
ใต้สุด
อยู่ใต้อยู่ต่ำผู้
เจ้าได้อยู่จักปีใส่กับข่อยมาแล้ว
ห่วย ตามที่เพิ่นกำหนดไว้เด้อเฮ้ย เพิ่นว่าให้ปะมื้ออื่นก็ได้ปะแหละ มันบ่มี อยู่นำกันดีๆ มันถ้ามีแนวผิดกัน ฮอดกำหนดเพิ่นแล้วเนาะ สาวจ้อย เพิ่นปั้นเพิ่นสร้างไว้แหละ เฮ็ดแนวใดซะ ว่าบ่เชื่อคือเชื่อได้พี่น้องเนาะ ก็เคยเห็นหลายคนแหละ ยังมักยังฮักกันอยู่ดีๆ บัด 2-3 เดือนผ่านไป เอาแล้ว ไปกันแล้ว โอ้ย ว่า
เว้าบ่ได้
มันเว้าบ่ได้เด้ มีแต่ว่า เอ้า ตอนอยู่นำกันนี่
ฮักแพงกันไว้
ฮักแพงกันไว้ อย่าตาเขียวใส่กันหลาย ยามมันผัวท้วงผู้สาวก็ได้เนาะ สาวจ้อยเนาะ <laughs> ผัวท้วงผู้สาวก็อย่าตาเขียวใส่หลายว่ะ <laughs> เว้าหยอกเว้าแซวกันแหละ ช่วงนี้แฮงยังเป็นดราม่าอยู่ได้
ดราม่าหยัง
เอ้า ช่วงนี้นะมี เฮ้ย จักสิว่าจั่งใด จักข่อยสิเว้าจั่งใด เบิ่งโลดนำช่องยูทูบเนาะ อ้ายเตียงลาวก็ออกมาเว้าแล้วแหละ เรื่องที่ยูทูบเบอร์เฮ็ดผู้หญิง เฮ็ดคนไทยท้องโน่นนี่นั่นนี่แหละ แต่ว่ามันจักมันมีมูลความจริงหรือบ่ จักมันเป็นแบบใดแหละ เพราะว่าเฮาก็เว้าบ่ได้คือกัน ว่าก็เบิ่งในคลิป เพิ่นสื่อถึงมานั่นก็เบิ่งแล้วก็บ่ได้เว้าว่าหยังดอก แล้วแต่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็เชื่อมั่นเนาะ ในตัวเจ้าของว่าเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดแนวนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็อาจจะบ่มีดอก ย้านแบบว่ามาปั้นกระแสกันซื่อๆ แล้วก็ทั้งบ่าวคำผู้ลาวเว้าก็ย้านมีคน ອີກຄົນມາເວົ້າວ່າ ໂນ່ນນີ້ນັ້ນ ແລ້ວກໍລາວອອກມາຄລິບທີ່ກໍບໍ່ຮູ້. ເບິ່ງໂລດນຳຄລິບໃນຕຽງລາວອອກມາເວົ້າຢູ່ ອອກມາເວົ້າຢູ່ ພໍລາວກໍຫາກຳລັງມາເວົ້າວ່ານີ້ບໍ່ ເບິ່ງຢູ່ບໍ່ອີກຄືນນີ້?
ຂ້ອຍບໍ່ມີເນັດເທິງແລ້ວ. ຂ້ອຍບໍ່ມີແນວຈຳເປັນກໍເລີຍບໍ່ເຕີມບໍ່ໂທ.
ເວົ້າເລື່ອງນີ້ນີ້ກໍ
ແຊັດເອົາ.
ເຄື່ອງນີ້ນີ້ເດືອນປາຍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ເຕີມ ຈຳຢູ່ໄມ້ຕະໂຄດ ໂອ້ຍ ວ່າ ຖືໄປຊື່ໄດ້ສາວຈ່ອຍ. ຖືໄປຍາມຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຫຍັງຊື່
ພໍຈັກຊິເຕີມຫຍັງ ທີມງານກໍແຊັດເອົາ.
ພໍຊ່ວງນີ້ກໍມັນຄືເວົ້າແນ່ແຫຼະ ເສດຖະກິດມັນ
ເຂົ້າແຕ່ປ່າແຕ່ດົງ.
ເສດຖະກິດມັນຢາກຕົກຕ່ຳແນ່ ທາງນີ້ກໍໄດ້ ມັນຄິວໆໃໝ່ໆເບິດແຫຼະ ບໍ່ຄ່ອຍນີ້ປານໃດ. ແລ້ວກໍກັບເຮົາກໍຖ່າຍ ໃນການຖ່າຍຄລິບເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄືແຕ່ກ່ອນ ຄືແຕ່ກ່ອນ ຫ້ວຍ ເໝືອນວ່າເວົ້າໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນວ່າອວຍໜ້າມາບ້ານສາວຈ່ອຍນີ້ ແບັດ 200 ນີ້ແທບຊິບໍ່ພໍພຸ້ນແຫຼະ ສອງເຄື່ອງເດ້. ເອົາດີເນາະສາວຈ່ອຍເນາະ ແຕ່ກີ້ເນາະ. ໂດຍ ວ່າດຽວນີ້ກໍຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ກ່ອນນີ້ສາວຈ່ອຍຊ່ວງເພິ່ນກຳລັງບຸກເບີກນີ້ ແທບຊິບໍ່ມີເວລາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກິນນຳກັນກັບທີມງານເລີຍ.
ເລີຍ.
ພໍແລ້ວກໍຕະກີ້ກໍມ່ວນເນາະສາວຈ່ອຍເນາະ ຫຼາຍຜູ້ຫຼາຍຄົນມາຕຸ້ມລຸມຫຸ້ມຫໍ່ກັນແຊແຊວ ຍາມກິນເຂົ້າກິນຫຍັງກໍ ໂອ້
ອົບອຸ່ນ
ຄັກໄປອີກແບບໜຶ່ງ ຢູ່ອີກແບບນີ້ກໍແບບໜຶ່ງ ຄິດຮອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກກັບໄປຢູ່ຈຸດນັ້ນ. ຖາມວ່າຄິດຮອດບໍ່? ຄິດຮອດ ແຕ່ວ່າບໍ່ຢາກກັບໄປຢູ່ໃນຈຸດນັ້ນອີກ ເພາະມັນຜ່ານໄປແລ້ວ.
ຂ້ອຍຄິດຮອດ ອະດີດຂ້ອຍຄິດຮອດ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ຢາກກັບ ຂ້ອຍບໍ່ຢາກລຳບາກ.
ອະດີດມັນເຄີຍພັງ <laughs> ກາຍເປັນເພງໄດ້ບັດນີ້ໄດ໋. <laughs> ໂອ້ຍເນາະ ແມ່ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຢູ່ໃນຈຸດນີ້ແລ້ວກະຢູ່ໃນຈຸດນີ້ໄປ ແລ້ວກະມີແຕ່ຄິດຕໍ່ໄປວ່າ ອະນາຄົດຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ຈັ່ງຊິມີຢູ່ມີກິນ. ບໍ່ແຫຼະ
ຫັ້ນແຫຼະ ພະຍາຍາມເຂົ້າປ່າຄູ່ມື້ຢູ່. ຊິໄປກ່ຽວເຂົ້າກໍບໍ່ມີຜູ້ໃດເອົາລູກໃຫ້.
ເພິ່ນຕູ້ພໍ່ຕູ້ແມ່ລາວ
ເພິ່ນກໍວຽກເພິ່ນ
ກ່ຽວເຂົ້າເນາະ ລາວກໍເນາະ.
ພໍ່ໄປເຮັດວຽກ.
ລາວໄປງານປູນແລ້ວອີກແລ້ວ.
ໂດຍ
ຮະ ແມ່ນ ນັ້ນແຫຼະ ຕູ້ແມ່ລາວຈຶ່ງເວົ້າຢູ່ວ່າ ເອົາຜູ້ອື່ນກໍບໍ່ຄືຜູ້ນີ້ລາວວ່າ ເອົາຜູ້ນີ້ຮ້າຍກໍມັນ ຮ້າຍກໍມັນອົດລາວວ່າ ມັນໜີລາວວ່າ ຮ້າຍຜູ້ອື່ນ ຄັນເອົາຜູ້ອື່ນຢ້ານບໍ່ຄືຜູ້ເກົ່າລາວວ່າ ມີເງິນໜ້ອຍກໍມັນໃຫ້ລາວວ່າ. ເວົ້າຫຍອກໄປຫຍອກມາແຫຼະ FC ເພິ່ນຍັງວ່າ ຍັງໄງ ເອີ້ນຫາແມ່ FC ເພິ່ນຍັງວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນຍັງຮ້າຍຂ້ອຍຢູ່ມື້ນະ ໂອ້ຍ ຂໍໂທດນຳແລ້ວ ວ່າຊັ້ນ. ດຽວເນາະ ເວົ້າພື້ນເວົ້ານົວຫົວມ່ວນກັນໄປ ມີແນວໃດກໍເວົ້າສອນສູ່ກັນຟັງ ກໍໄປແລ້ວເນາະ ສາວຈ່ອຍເນາະ ໄປອາດລາດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ຈັ່ງໃດຊະ ຢ່າຢາກໄປຫາໜໍ່ໄມ້ ອັນວ່າຫາຢານາງ ເລີ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນເລີ່ມຢາກເອີເລີ ສະໝອງມັນສັ່ງການໄປທາງໃໝ່ແຫຼະ. <laughs>
ມື້ອື່ນຈັກຊິໄປທາງໃດມື້ອື່ນ.
ຍັງຄິດທາງໄປບໍ່ເຫັນບໍ່?
ຍັງ.
ໄປກ່ຽວເຂົ້າຊ່ອຍຂ້ອຍກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ເອົາລູກໃຫ້ບໍ່?
ໄປປະໃສ່ກັນນັ້ນແລ້ວ ພໍດີຫຍຸມກັນໄຫ້ເບິດມື້ເບິດເວັນແຫຼະ. ເຈົ້າກໍວ່າລູກຂ້ອຍຕີ ເຈົ້າກໍວ່າລູກຂ້ອຍຕີເຈົ້າ ເຈົ້າກໍວ່າລູກຂ້ອຍຕີຂ້ອຍອີກແລ້ວເນາະ. ລູກເຈົ້າຕີລູກຂ້ອຍ ລູກຂ້ອຍຕີລູກເຈົ້າ ເອົາລະບາດນີ້ ຊິບໍ່ໄດ້ມາຫາສາວຈ່ອຍບາດນີ້ແລ້ວ ຜິດກັນຍ້ອນລູກຕີກັນ.
ລູກກໍລູກ.
ລູກຊົນລູກເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຕ້ອງແຍກແຍະເດ້. ລູກຕີກັນ ພໍ່ແມ່ຜິດກັນກໍໂຍະ ຈຳຊິບໍ່ວ່າແລ້ວເນາະເຮີ້ຍ. ເດັກນ້ອຍມັນຍັງບໍ່ຈັກຄວາມ ເຮັດໃດມັນກໍເຮັດແລ້ວ. ແຕ່ວ່າຄືເວົ້າແຫຼະ ຕີກັບເຮົາຜູ້ໃຫຍ່ແຫຼະ ເບິ່ງເອົານຳ. ນ້ອຍໆກໍຊິຜິດ ຫຼາຍໆກໍຊິຜິດ ກໍບໍ່ໄຫວເນາະ ສາວຈ່ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ ລູກເຈົ້າຫຍຸມລູກຂ້ອຍແລ້ວກີ້ນີ້ ໄວ້ໃຫ້ລູກຂ້ອຍຫຍຸມຄືນ. <laughs> ນີ້ຄືວ່າແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວົ້າຊື່ໆແຫຼະ ແຕ່ສາວຈ່ອຍລາວວ່າ ໄປ ຂ້ອຍຊິໄປຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງຄິດຍາກເດ້ບາດນີ້ ຈະເອົາລົດຫຍັງນໍມາຮັບລາວ.
ໄຖນາ.
ເອົາລົດວີໂກ້ຄໍຍາວມານີ້ກໍຊ່ຳຢູ່ວ່າເນາະ ມາເອົາແດດເພື່ອເມືອຮອດນາກໍພູດໜຶ່ງ.
ມາກາງຄືນ.
ພຸດ ເອົາພຸດແຊັດຫາຂ້ອຍມາບໍ່ ຕັດອ້ອຍ
ຕັດອ້ອຍຂ້າງເຮືອນບໍ່? ໂດຍ ເຫັນເຂົາເຈົ້າຕັດຢູ່ໄດ໋.
ຢາກໄປຢູ່ ເທື່ອມື້ອື່ນໄປ.
ຄືເວົ້າເດ້ສາວຈ້ອຍ ບາງເທື່ອບາງທີຄັນມາກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ບ້ານແມ່ເຖົ້າ ຊິເອົາເຈົ້າໄປກ່ຽວຊ່ອຍກັນ.
ຍາກນຳລູກຂ້ອຍ.
ບໍ່ຍາກ ເມືອປ່ອຍລົງໄຮ່ນາ.
ອໍ
ລົງຍອງປ້ອນເຂົ້າ.
ຂ້ອຍກໍເມືອບ້ານໂຄກວ່າຊິເມືອຢູ່ອາທິດໜຶ່ງ.
ນະ ໄດ້ຍິນເວົ້າກັບແມ່ຕູ້ວ່າເບິ່ງເຮືອນໃຫ້ເດີ 3 ມື້ວ່າ ເອົາໄປເອົາມາໝົດ 3 ມື້ ຂ້ອຍລົດນັບຢູ່ ເອົ້າ 3 ມື້ແລ້ວ ລະຈັ່ງມາວ່າ ແລ້ວວ່າມາແຕ່ມື້ກ່ອນ ນອນຄືນດຽວ ອາກຸຍ
ມາແລ້ວ.
ກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ນາແມ່ຂ້ອຍນີ້ ໄປກ່ຽວຊ່ອຍນະແມ່ ມາຮັບເອົາເນາະ ໃກ້ໆ
ໄວ້ນັ້ນແຫຼະ.
ເອົາໄປຕອນເຊົ້າ
ຍາກນຳລູກ ຍາກນຳລູກ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
ຍາກນຳລູກ ໄປໃສກໍຍາກ.
ເຂົ້າໃຈຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ຂ້ອຍກໍ ຂ້ອຍຄືກັນ ມັນຢາກໄປໃດໃຫ້
ເມື່ອນວ່າເວົ້າໄດ້ສາວຈ້ອຍ ຂ້ອຍຂຶ້ນມາກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ພີ້ ທ່ານວ່າລູກຂ້ອຍຂຶ້ນມານຳນະ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜນີ້ນະ ເມຍຂ້ອຍກໍເອົາລູກ ຢູ່ນຳແມ່ເຖົ້າກໍບໍ່ຄ່ອຍຢູ່ ໄຫ້ແອບ ແລ້ວກໍຄັນໃຫ້ເພິ່ນອຸ້ມເພິ່ນຮ່ອນຕະຫຼອດ ບັດລາວກໍອາຍຸຫຼາຍແດ່ແຫຼະ.
ຄົນເຮົາມັນບໍ່ເຄີຍຢູ່ນຳກັນເນາະ ບໍ່ຕິດແຕ່ເດັກນ້ອຍ.
ໄດ້ວະ ອົດເອົາ ຈະຕົກແລ້ງ ຈ້ອຍຊິບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນມາຫາສາວຈ້ອຍເລີຍ ຈັກຕົກແລ້ງນີ້ສາວຈ້ອຍ.
ເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ເສດຖະກິດມັນຍ່ຳແຍ່ ຢ່າ ຫວັດດີຄ່ະ ສະຫວັດດີຄັບ ຢູ່ໄທມັນຈັກແຫຼະ. ໄປຄັບໆ ຄລິບໆ ຢູ່ພຸ້ນ ພຸ້ນຈັກແຫຼະເນາະ.
ก็วางแผนกันไว้แล้วกับเมีย ถ้าเกิดว่าตกแลงมา ถ้าเกิดว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังอีหยัง ก็บางเทื่อบางทีว่าสิไปไทย
ໄປຫາເສີບອາຫານ.
แม่น
ບໍ່ເຂົ້າ.
เพราะว่าเฮาต้องหาหลายทางคือเว้านั่นแหละ
ยูทูบพร้อม
ว่ายูทูบแน่ ไปก็บ่ได้ว่าสิย่าดอกพี่น้องเนาะ ยูทูบก็ถ้าเกิดว่าได้ไปไทยหั้นนะ
ຄືວ່າສວນທຸລຽນເຂົາກໍຕ້ອງການຄົນຢູ່.
สวนทุเรียนผัดมันเล่นยานะ สาวจ่อย ข้อยผัดย้านบ่ไหว
ຂ້ອຍແຮງແລ້ວ.
เออ ข้อยย้านบ่ไหวกับสวนหมากพริกหมากเขือสวนนี่ เพิ่นก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าคือเว้าแหละ ข้อยผัดคันว่าเล่นยา ฉีดหืดฉีดยา ข้อยผัดบ่ไหว บ่มักปานใดว่าซั่นซะ แพ้สุขภาพเจ้าของโพด
ຄັນວ່າກິນແບບເຂົາເຈົ້າໃສ່ຢາໃສ່ປຸຍຫຍັງນີ້ ຄືຊິປ່ວຍນີ້.
ข้อยก็สิว่านี่ มันเห็นหลายคนนะ สาวจ่อย บ่แม่นว่าเว้าดอก
ແທ້
พี่น้องข้อยนี่ก็มีผู้หนึ่งเนาะ ก็เฮ็ดงานสวนทุเรียนแหละ แต่เป็นบ่าวจนได้ลูกใภ้ลูกเขย บ่ได้ใช้เงินซ้ำ ตุ้ย เงินที่หาได้ก็บ่ได้ใช้
ແນ່ ເມຍເຈົ້າງາມແນ່ ຢູ່ຮ້ານອາຫານກໍໄດ້ ເສີບອາຫານ.
เออ จะมีแต่สาวจ่อยได้ย่องว่าข้อยงาม เออ
โอ้ ภูมิใจบ่
ໄດ້ຕິບຢູ່.
ເອົາເງິນໃຫ້ລາວກ່ອນ.
<laughs>
ເອົ້າ ຂ້ອຍ
เอ้า ป้าลาวว่าถ้าเกิดว่าเมียข่อยลงไปไทย หรือว่าลงไปอยู่แถวพัทยานี่ ได้ผัวฝรั่งแน่นอน
บ่
เออ ข่อยก็เลยบอกว่าไปเลย ไปเลย เดี๋ยวข่อยอยู่ใช้เงินอยู่บ้าน บ่เป็นหยัง
บ่ ส่วนหลายแบบว่าหุ่นดีหั้นนะ แล้วก็
ຫາກຝຣັ່ງເຂົາມັກເດ້ ແນວນີ້ເຂົາມັກ.
สาวจ่อยเว้าอีกแล้ว
รัก ເຂົາມັກ.
เออ เอาโลดเนาะ บ่ได้ห้ามดอก
ເຫັນຢູ່ບໍ່ ໃສ່ເງິນດອນ.
เออ
ຄວາມຝັນໄວ້ກ່ອນ ແຕ່ຄວາມເປັນຈິງ.
บ่สิได้ เอาโลด บ่ได้ห้ามดอก คันเจ้าบ่คิด เอาโลด
เอาจักสองสามคนนี่เนาะ มาอยู่นำกันได้ เห็นบ่ จะเห็นว่านำเฟซได้เด้
ข่อยบอกโอ้ได้เนาะ คันอยากได้ก็เอา คะแนนอย่ามาได้เลย มาแล้วมันอยู่นำกันบ่ได้เด้
มาคือเก่า
เออ ย่านจับพร้าจับมีดใส่กันแล้วเนาะ สาวจ่อยเนาะ
เจ้าฮู้จักบ่ภาษา
ຢ້ານຊິຍິງແຂ້ວໃສ່ກັນ.
เออ ขบแข้วตึ้น ตึ้นย่างฮ้วนคือไก่สิตีกันนี่แหละข่อยว่า เออ เวียนไปเวียนมา เวียนไปเวียนมาหั่นแหละ
เจ้าบ่จักภาษาลาว เจ้าก็เว้าบ่เป็นเลย
โอ้ย
ຮຽນເອົາ.
บ่แม่นว่าเว้าได้ คือเพิ่นเว้าแหละ ได้เมียเป็นคนลาวเทิงเนาะพี่น้องเนาะ เว้าขอโทษนำ ได้เมียลาวเทิง แต่ว่าเว้าภาษาลาวเทิงบ่เป็น เข้าซ้ายออกขวา เข้าขวาออกซ้าย ปุดปิดปุดปิด แล้วบ่ได้อยู่นำสมองเลย
ດີແລ້ວບໍ່ເປັນ.
ก็อยากเป็นอยู่ แต่ว่ามันบ่จื่อเลยสาวจ่อย กับหนึ่งมาลูกเมียก็บ่มักเว้าแน่ คนสะหวันเด้ บ่ได้แม่นคนบ้านนี้เด้
แต่มาหาพ่อแม่ก็เขาบ่ได้เว้าได๋ เว้าแต่ความลาวได้กับแม่ บ่ได้เว้าได๋
พอแล้วกระทั่งนี้ก็คือกันบ่สาวจ่อย ลูกเว้ากับแม่ก็เว้ามึงเว้ากู เว้ากันเนาะ ผู้บางคนเนาะ
ຂ້ອຍກັບເຈົ້າ.
เออ
มึงกูน่ะบ่เคย
เออ ຂ້ອຍເຫັນໄດ໋ ເຂດເຊໂປນພຸ້ນກໍເວົ້າວ່າ ເອີ ມຶງກູ
ຕົວນັ້ນ
ແມ່ ຮັບຂຶ້ນຄຳວ່າແມ່ເດ້ ແມ່ ເອົາເງິນໃຫ້ກູແດ່.
ຄຳຫຍາບຕົວນັ້ນ ຂ້ອຍໃນຄັນຜູ້ໃດແຊັດຫານີ້ ຜົວມຶງກູນີ້ແລ້ວໂລດ ບລັອກຖິ້ມ.
ເອີ ໂອ້ຍ ບາງເທື່ອໝູ່ສະໜິດເນາະ.
ສະໜິດເວົ້າໄດ້ບໍ່? ຫຼືວ່າເວົ້າບໍ່ໄດ້? ວ່າໝູ່ສະໜິດນີ້ເວົ້າໄດ້ບໍ່ຫວາ?
ເອີ ມັນກະຂຶ້ນກັບບຸກຄົນເດ້ເນາະ ສາວຈ້ອຍເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍເວົ້າ.
ເອີ ເຮົາໃກ້ຊິເບິດແລ້ວບໍ່ເຮີ້ຍ?
ຍັງ.
ໂອ້ຍເນາະ
ອອກຊ່ວຍບໍ່?
ມັນເປັນເລວເຊິກແຫຼະ.
ແລະຫ້ອງນ້ຳພຸ້ນເນາະ ຫ້ອງນ້ຳກໍບໍ່ມີປະຕູ.
ອ້າວ ໂອ້ໂຫ ເປັນຕາຢ້ານເດ້ເຮີ້ຍ ກໍຢູ່ຜູ້ດຽວເນາະ.
ຫ້ອງນ້ຳມັນລົ້ນ.
ເອີ ຫ້ອງນ້ຳໄວສະລຸ້ນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຂົ້າມານີ້ແລ້ວກໍອັດມານີ້ແລ້ວກໍໄດ້.
ເບິ່ງ ດຽວຍ່າງໄປເບິ່ງອັນຢານາງນຳສວນສາວຈ້ອຍກ່ອນຈັກໜ້ອຍພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນບໍ່ມີແລ້ວກໍຢ່າແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນປອກໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ໂອ້ຍເນາະ. ບົດແດ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືກໃຈຄົນກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄືບ່າວຫວຽດຈົ່ມນັ້ນແຫຼະ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ກ່ຽວເຂົ້າຈັກແດດຈັກນາຍ ວ່າຊັ້ນເນາະ. ຍານາງບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍອຶດເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງ ດຽວບ່າວຫວຽດຊ່ອງເບິ່ງບ່ອນບ່າວຫວຽດດຶງປີກາຍນີ້ກ່ອນ. ອຶບ ເອີ ປີກາຍນີ້ບ່າວຫວຽດດຶງນຳນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສ່ອງກ່ອນ. ໂຕ ເອີ ມີຢູ່ ແຕ່ວ່າຢາກຫົກ ບໍ່ມີທາງເຂົ້າອັນນີ້ເນາະ ຈັ່ງໃດ ມີຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼາຍຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ໂຕ ໄປໆ ໃສ່ພີ່ນ້ອງ ໄປ ດຽວບ່າວຫວຽດຂໍຕົວລ່ຳລາພາຈາກຊະກ່ອນ ຄຳຜິດພາດປະການໃດຂໍໂທດຂໍອະໄພເນາະ. ເວົ້າບໍ່ມ່ວນດົນຫູເດງໃດຂໍໂທດເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລ່ຳລາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.